เบาะ4แถวใหม่ๆนะครับผมสีเบจแต่ง V เต็มลำดีไซน์ by กฤษฎากู๊ดคาร์ อัปเดตราคากันหน่อยนะครับผมนะสำหรับราคารถตู้ Commuter ณตอนนี้นะครับผมที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเบาะใหญ่เบาะธรรมดาหรือว่าตัวแต่ง VIP มีราคาเริ่มต้นอะไรกันบ้างนะครับผมนะคันแรกกันเลยดีกว่านี่ปี 19 ลูกค้า 739,000 บาทนะสำหรับเบาะใหญ่ 3 แถวนะผ้าม่านรอบคันมีบาร์น้ำเรียบร้อยนะครับผมนะสวยๆงามๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่าต่อมาเลยครับลูกค้า Commuter แต่ง V ปี 13 ครับผมแต่ง V เต็มลำนะอันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 649,000 บาทคุณได้สภาพนี้เลยครับผมนะเบาะ4แถวใหม่ๆนะครับผมสีเบจแต่ง V เต็มลำดีไซน์ by กฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมนะลูกค้าถ้าเอาไปแทบจะเป็นมือหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะนี่ลูกค้าตั้งแต่แต่ง V มายังไม่ใช่แกะซีหรอกด้วยซ้ำนะครับผมนะไปแกะเอาเองต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเบาะธรรมดาเบาะเดิมกันบ้างดีกว่าว่าตั้งแต่จากป้ายแดงเนี่ยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะสำหรับเบาะผ้าไปกันเลยครับคันสุดท้ายนะครับผมนี่หน้ากันดั้มปี 17 อันนี้เป็นเบาะ4แถวคือเบาะผ้าเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงปี 17 ค่าตัวอยู่ที่ 679,000 บาทครับผมบอกเลยว่าสวยแน่ๆครับคันนี้จัดเต็มเลยเบาะ4แถวครับผมเบาะผ้าเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงผ้าม่านรอบคันนะครับผมสวยๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำด้วยนะบานนงบานน้ำมาครบเลยนะครับผมอย่างนี้นะครับผมนะอันนี้คือแค่การอัปเดตราคาเบื้องต้นนะครับผมย้ำว่าในตอนนี้ในอนาคตเนี่ยกลไกตลาดมันจะราคาขึ้นจะราคาลงนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ